สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงมหาวิทยาลัย มหาสารคาม มหาสารคามหรือมมส ที่นี่ถือเป็นมหาวิทยาลัยใหญ่ของภาคอีสาน ตั้งอยู่ในเมืองที่ได้ชื่อว่าตักศิลานครเมืองแห่งการศึกษา มมส มีคณะหลากหลายทั้งสายครุศาสตร์มนุษยศาสตร์ วิทยาศาสตร์ สุขภาพ รวมถึงแพทย์ และพยาบาล นอกจากนี้ยังโดดเด่นด้านการอนุรักษ์วัฒนธรรมอีสาน เช่นมงโปงลาง และงานบุญพาแลง ที่เป็นเอกลักษณ์บรรยากาศการเรียนการใช้ชีวิตอบอุ่นค่าครองชีพไม่สูง มีแลนด์มาร์คสำคัญอย่างอ่างเก็บน้ำแก่งเลิงจาน และโดยรวมแล้วมอสก็คือชุมชนการศึกษา ที่ผสมผสานทั้งความเป็นท้องถิ่น และความเป็นสากลได้อย่างลงตัวครับ ที่นี่จึงไม่ใช่แค่สถานที่เรียน แต่ยังเป็นพื้นที่สร้างสังคมและประสบการณ์ชีวิตให้กับนักศึกษา นักศึกษาจะได้เรียนรู้ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียนผ่านกิจกรรม และงานวัฒนธรรมต่างๆ อีกทั้งยังมีโอกาสพัฒนาตัวเองทั้งด้านวิชาการดนตรีกีฬา และงานวิจัยเพื่อชุมชน บรรยากาศโดยรวมเป็นกันเอง และอบอุ่นจนหลายคนบอกว่าที่นี่คือบ้านหลังที่สอง และทั้งหมดนี้ก็คือเสน่ห์ที่ทำให้มหาวิทยาลัย มหาสารคามน่าจดจำครับ